ฮอตสตาร์
จียอนเปิดใจวิธีจับฮั่นหลังคบมานานกว่า 2 ปี ถ้าพูดถึงคู่รักที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆ ฟินๆ ผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆ ได้ยิ้มและเชียร์กันตลอด คงต้องนึกถึงคู่ของจียอน และแฟนหนุ่มฮั่นอิสริยะ เพราะว่าตั้งแต่ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการ ทั้งคู่ยิ่งถูกจับตามองมากขึ้น ล่าสุดสาวจียอนได้เปิดใจเผยความลับที่ไม่อยากเก็บไว้จริงๆ แล้ว จุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้ ตัวเองเป็นคนเข้าไปจีบหนุ่มฮั่นก่อน เลยทำให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้กันจนกลายเป็นที่รักของกันและกันในทุกวันนี้ แต่จริงๆ ก่อนหน้านั้นก็รู้จักกันมากกว่า 10 ปีแล้วจ้า แต่เป็นแฟนกันจริงๆ 2 ปีกว่า โดยจุดเริ่มต้นสานสัมพันธ์คือ จียอนชวนฮั่นไปทานขนมร้านแถวบ้านตามมารยาท ซึ่งฝ่ายชายก็มาจริงๆ พร้อมกับถามว่ามีแฟนยัง จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักในครั้งนี้ ส่วนถามว่าฝ่ายชายเจ้าชู้ไหม จียอนก็บอกว่าไม่นะ ถ้าเจ้าชู้จริงๆ หนูก็คงไม่อยู่ตรงนี้ เรียกว่าหวานจนมดขึ้นจริงๆ จ้า
ฮอตสตาร์